ไอบอลทำไมลงน้ำไม่ได้วะ
มันเป็นฝี
เฮ้ยเอาให้ไอบอลดิ
มีฝีที่ตูดเนี่ย
เดี๋ยวรับให้มันหายก่อนก็ได้ค่อยรับมันคนเดียวไอบอลอ่ะ อ้าว เฮ้ยพวกโนนยังรับคนเดียวเลย
พี่กล้องไม่ได้หรอ
เอากิ่งขวาหนึ่งรอบ กิ่งขวาหนึ่งรอบ
เอ้ยใครวะเนี่ย เอาหน้าขึ้นมาดูหน่อยดิ
อย่าทำกูเลย
เฮ้ยถ้ามึงทำอย่างเงี้ยมึงยัดใส่
เอ้ย
ตายแล้ว
หน้าแดงพื้น
แปมตอน
เฮ้ยหน้าแดงพื้นแกไปเพื่อนโดนอ่ะ
โอ้โห ผิวกู
เร็วหน้าแดงพื้นดิ เฮ้ย แนบดิ มือไพ่หลังเอาหน้าแดงพื้น
ไปไหลมือหลัง
กันกันหลังมือ
ไปหลังไว้
แนบข้างนึงแนบพื้น แล้ว สบายเนาะ
สบายตรงไหน
น้องน้องเอาหนักๆเลยเฮ้ย เคลียร์ดิ
เฮ้ยแก้มใครไม่โดนดินนะ
เคลียร์ดิ
แก้มใครไม่เปื้อนนะ
เช็ดหน่อยเช็ดหน่อย
น้องเต่าเด้า ใช่เต่าเด้าเปล่าวะ ใช่ดิวะ
ทำไมเธอปีเดียวเองแล้วปีหน้าก็ได้แกล้งคนอื่นแล้ว เดี๋ยวปีหน้าก็สบายแล้ว
นี่น็อกยังไม่พออีกเหรอนะ
เชื่อพี่น้อง
โอ้ยมึงเดินไปเรียบร้อยอย่างเงี้ย
ไหน
โอ้ยดินเต็มเลย
เอายุงกัดแล้วกลางวง
<laughs>
จำได้เลยตอนที่นอนตอนนั้นน้ำไหลลง
อืม เฮ้ยอะไรวะนะ
เฮ้ยหลังยังนี่ลุก ลุกไปหลังเนี้ยลุก
เดี๋ยวปีหน้าก็สบายแล้วตา
มึงด้วยพวกมึงด้วย
ตากแดด
อย่างไหนหมดเนี่ยไปเงิน เฮ้ย อุ้ย
เอา
ไหนวะ
เพื่อนดิ
ลุกเดียวเอง
แต่กูชอบมึงคานมากเลยว่ะวัน คานมาดูใหม่ดิ
กลางวงไปดิ กูไม่ได้ให้มึงมายืน
เออแล้วมันไปกองเยอะ
มุม
น่ารักอ่ะ
เต่ามันต้องมัดขา
ใครวะ
ไอ้นี่มัดอยากมัดขา ขาใครไม่ติดกันจะมัดไปเลย
มาง่ายก็จะล้มน้องต่อไปมันจะลำบากกว่านี้ ว่า
นอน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 ปูนเมื่อกี้นี่ปูน
ทำไมมึงรักมันจังวะ เขาเล่นตลอด
เนี่ยที่เขาเล่นมึงเพราะเขารักมึงนะ
ไม่ต้องถ่ายแล้วพอแล้ว
โอ้ยไม่เป่า
เอาอันนี้คันตูดด้วยนะเฮ้ยคันตูดเลย
ไอ้ก๊อฟ
ยอม